สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผีที่โรงเรียนกาญจน์ที่โรงเรียนผมสอนอยู่ เป็นเรื่องที่เจอกับตัวเองเลยครับ เรื่องมันเริ่มจากคืนหนึ่ง ผมอยู่เวรดึกคนเดียวในห้องพักครู ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนได้แล้ว ผมกำลังตรวจงานนักเรียนอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่หน้าห้อง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าอาจจะเป็นภารโรง สักพักเสียงเดินก็ดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีเสียงเคาะประตู ผมก็ถามไปว่า ครับครับ แต่ไม่มีเสียงตอบ ผมก็เลยเดินไปเปิดประตู พอเปิดประตูออกไปก็ไม่เจอใครเลย ตอนนั้นเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วครับ ผมก็เลยเดินกลับเข้ามาในห้อง แล้วนั่งทำงานต่อ แต่คราวนี้ได้ยินเสียงชัดเลยครับ เสียงเด็กร้องไห้แว่วๆ มาจากห้องสมุดที่อยู่ติดกัน ผมตัดสินใจเดินไปดูที่ห้องสมุด พอเปิดประตูเข้าไปก็เจอกับความมืดสนิท ผมพยายามมองหาต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ครู ช่วยด้วย ขนลุกซู่เลยครับ ผมรีบวิ่งออกจากห้องสมุดแทบไม่ทัน ตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่กล้าอยู่เวรดึกคนเดียวอีกเลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โรงเรียนที่เราคุ้นเคย อาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้อีกเยอะ ถ้าใครมีประสบการณ์หลอนๆที่โรงเรียนก็ลองมาแชร์กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บาย